3 กลุ่มเกษตรกรค่ะ ใครบ้างจะได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาท คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ท่านสามารถกดไลค์ได้ที่ Facebook นะคะ Tv4Thai ค่ะ จะได้ข้อมูลข่าวสารดีๆ เช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Tv4Thai กับปุ้ยเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้มีข่าวสารสาระความรู้ที่ดีมาให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรคนไทยทุกคนเลยนะคะ ใครก็ตามนะคะที่พลาดรับเงินเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาทตรงนี้สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะ ท่านสามารถรับสิทธิ์รับเงินเยียวยาตรงนี้ค่ะ ได้ที่เยียวยาเกษตรกรนะคะ มาดูกันเลย 3 กลุ่มเกษตรกรนะคะ บางคนหลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าใครเข้ากลุ่มไหนใครได้บ้างค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ ในวันที่ 15 นะคะ โดยเขามีมติเห็นชอบในการดำเนินการโครงการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ย 5,000 บาทนะคะ ต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือนค่ะ ซึ่งเขาเริ่มแจกกันไปแล้วนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ พฤษภามิถุนาแล้วก็กรกฎานะคะ รวมวงเงินทั้งหมดที่เขาช่วยเหลือในโครงการนี้นะคะ ก็คือ 150,000 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนค่ะ โดยเขาจะเริ่มทยอยโอนเงินผ่านธกส.ทุกสาขานะคะ กว่า 1,200 สาขาทั่วประเทศค่ะ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมานะคะ วันละประมาณ 1 ล้านรายนะคะ ตรงนี้ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดวันไหนก็ตามนะคะ 1 ล้านรายพี่น้องชาวเกษตรกรจะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้รับความช่วยเหลือ หรือมีธนาคารอื่นยังไงนะคะ ท่านสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ เยียวยาเกษตรกร .com ตรงนี้นะคะ มาดูกลุ่มที่ 1 กันเลยนะคะ ก็คือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนภายในวันที่ 30 เมษายนนะคะ ผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับกระทรวงการคลัง และตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับมาตรการช่วยเหลืออื่นๆของรัฐค่ะ โดยการแบ่งการโอนเงินจากธกส.เป็น 2 ชุดนะคะ ชุดที่ 1 ก็คือธกส.นะคะ โอนเงินเรียบร้อยแล้วประมาณ 3.2 ล้านรายค่ะ ในวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ส่วนชุดที่2นี่คะจำนวนโอนเงิน 3.5 ล้านรายค่ะ โดยเริ่มโอนแล้วตั้งแต่ตอนนี้นะคะ จนถึง 29 พฤษภาคมนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ยังไงก็ลองเช็คสุดนะคะ เช็คกันดูนะคะ สามารถนะคะ อุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 5 มิถุนายนนะคะ ท่านยังมีเวลาจนถึงวันที่ 5 มิถุนายนในเดือนหน้านะคะ มาดูกลุ่มที่ 2 กันเลยค่ะ ก็คือ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนระหว่างนะคะวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม 2563 นะคะ กลุ่มนี้นะคะจะมีประมาณ 1.57 ล้านรายค่ะ สามารถเข้ามาตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาได้นะคะ ในวันที่ 27 พฤษภาคม 2563 ค่ะ และคาดว่านะคะจะจ่ายเงินภายในสิ้นเดือนพฤษภาคม 2563 ค่ะ เช่นเดียวกันท่านสามารถยื่นอุทธรณ์นะคะ ในกลุ่มนี้ได้ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคมถึง 5 มิถุนายนนะคะสำหรับกลุ่มที่ 2 นะคะที่ได้ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคือต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ กลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินเยียวยาในวันที่ 27 ซึ่งไม่กี่วันที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ มาดูกลุ่มที่ 3 กันเลยนะคะ ใครอยู่กลุ่มที่ 3 กันบ้างคะก็คือเกษตรกรที่ยังไม่ได้ทำการเพาะปลูกค่ะแต่นะคะได้มาลงทะเบียนแจ้งความจำนงเพาะปลูกนะคะ ภายในวันที่ 15 เนี่ยค่ะก็คือ 15 พฤษภาคมนะคะ 2563 และจะมีการปลูกพืชจริงก่อน 30 มิถุนายนค่ะ ซึ่งเขาก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทุกคนเต็มที่นะคะ เกิดใครแจ้งจำนงปลูกไว้นะคะ ในวันที่ 15 ที่ผ่านมา แล้วก็จะปลูกจริงนะคะ ก่อนวันที่ 30 มิถุนาตรงนี้ค่ะ ซึ่งจะมีนะคะจำนวน 130,000 รายค่ะ ตรงนี้จะได้รับเงินเยียวยาเหมือนกันค่ะ เช่นเดียวกัน 3 เดือนค่ะ 15,000 บาทค่ะ ซึ่งท่านนะคะสามารถยื่นอุทธรณ์จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมสำหรับกลุ่มที่ 3 นะคะ ทั้งนี้ค่ะเกษตรกรสามารถเข้าไปตรวจสอบนะคะ การโอนเงินแจ้งช่องทางการโอนเงินนะคะ ตรวจสอบการโอนเงินได้นะคะ ที่เช็คสถานะที่เยียวยาเกษตรกรตรงนี้นะคะ ด้วยกลุ่มต่างๆเหล่านี้นะคะ ท่านสามารถเช็คได้ค่ะถ้าท่านคนไหนนะคะ ถ้าท่านอยากยื่นนะคะ อุทธรณ์ท่านตรงนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวปุ้ยจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็คือแปะหน้าจอมาดูกันเลย ก็คือที่บอกเนี่ยค่ะ ก็คือเช็คสถานะการรับสิทธิ์ตรงนี้นะคะ เยียวยากลุ่มที่1นะคะ คือเกษตรกรที่ปรับปรุงข้อมูล คือจะมาสรุปให้ฟังนะคะ 6 ปี 62 63 นะคะ ภายใน 30 เมษายนเนี่ยค่ะ เช็คสิทธิ์รับเงินได้ที่เว็บไซต์ www.moac.go.th พิมพ์ตามที่ปุ้ยบอกนี้เลยนะคะ อย่าลืมค่ะ แล้วก็กดตรวจสอบหากได้รับสิทธิ์แล้วให้รอรับเงินค่ะ การยื่นอุทธรณ์นะคะ ก็คือตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึง 5 มิถุนาค่ะ กลุ่มที่ 2 ก็คือเกษตรกรปรับปรุงข้อมูลปลูกพืชนะคะ ระหว่าง 1-15 นะคะ คือเช็คสิทธิ์ที่เว็บไซต์เช่นเดียวกันค่ะ moac.go.th ค่ะ เริ่มเช็คได้ในวันที่ 27 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ รอเช็ควันที่ 27 นะคะสำหรับเกษตรกรที่ปรับปรุงข้อมูลในการปลูกพืชค่ะ แล้วท่านสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ในวันที่ 31 พฤษภาถึง 5 มิถุนายนนะคะ ยื่นอุทธรณ์นะคะ ท่านสามารถยื่นได้ที่ 8 หน่วยงานดังนี้นะคะ ก็คือสำนักงานเกษตรอำเภอค่ะ สำนักงานประมงอำเภอและจังหวัด สำนักงานปศุสัตว์อำเภอและจังหวัด สำนักงานหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเขตหรือศูนย์เครือข่ายใกล้บ้านนะคะ เขตบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย 1-8 และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาล ทรายนะคะ ภาคที่ 1-4 ค่ะ สำนักงานสรรพสามิตจังหวัด การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดและสาขา สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะคะ โดยท่านสามารถยื่นได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2563 ค่ะ เอกสารประกอบการยื่นอุทธรณ์นะคะ ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ หลักฐานการมอบอำนาจค่ะ 2 ก็คือแบบรับเรื่องอุทธรณ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็การตรวจสอบสถานะอุทธรณ์นะคะ ก็คือเงินเยียวยาเกษตรกรค่ะ ได้ที่เว็บไซต์นะคะ www ที่บอกนะคะ moac.go.th ค่ะ ภายใน 8 วันนะคะ นับจากวันยื่นอุทธรณ์ตรงนี้ค่ะ ซึ่งใครคนไหนอยู่กลุ่มไหนบ้างคะ ใน 3 กลุ่มนี้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะ ก็ยังรอคอยเงินเกษตรกรตรงนี้อยู่ อยากรู้ว่าเป็นยังไง บางคนก็ไม่รู้ว่าเช็คสิทธิ์เนี่ยค่ะ เยียวยาเกษตรกรจะเช็คสิทธิ์ยังไงนะคะ ก็คือถ้าพี่น้องประชาชนคนไหนไม่เข้าใจนะคะ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายคนไหนไม่เข้าใจนะคะ ฝากให้ลูกหลานช่วยเข้าไปเช็คสิทธิ์ให้ก็ได้นะคะ โดยท่านเข้าไปที่เช็คสิทธิ์นะคะ ก็คือเว็บไซต์นะคะ เยียวยาเกษตรกรนะคะ www เยียวยาเกษตรกร .com ตรงนี้ค่ะ ท่านสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์ของท่านเพื่อที่ท่านจะได้รู้ว่าท่านจะได้รับเงินหรือยัง เพราะเงินตรงนี้เขาจะทยอยโอนให้ท่านนะคะ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะค่ะ ซึ่งใครบางคนที่พลาดโอกาสตรงนี้ค่ะ ก็ท่านก็ สามารถเช็คสิทธิ์ได้นะคะ โดยท่านเข้าไปที่เว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com ค่ะ เสร็จแล้วก็ กดคำว่าตรวจสอบผลการโอนเงินนะคะ พอตรวจสอบผลการโอนเงินเสร็จเนี่ย เขาจะให้ท่านกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ที่เฉพาะเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้วนะคะ กรอกหมายเลข 4 ตัวรหัสความปลอดภัยตรงนี้นะคะ โดยจะขึ้นตัวเลข 4 ตัวด้านบนช่องกรอกค่ะ แล้วก็คลิกคำว่าตรวจสอบค่ะ เมื่อได้ท่านได้รับสิทธิ์แล้วเว็บไซต์จะขึ้นสถานะพร้อมรายละเอียดสถานะให้พี่น้องคนไทยได้รับทราบค่ะว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือยังค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆก่อนใครเวลาปุ้ยมาลงค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ยังไงดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เป็นห่วงไปไหนมาไหนกลับบ้าน อย่าลืมล้างมือดูแลสุขภาพตัวเองด้วยกินอะไรร้อนๆนะคะ เป็นห่วงพี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนค่ะ เข้าใจในช่วงนี้นะคะ ภาวะเดือดร้อนก็ค่อนข้างเยอะค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ